จะทำร้ายเธอ
หมดแรงแล้วหรือยังสีขาว
อ่ะไป
โอ้เจเจเจหล่ออ่ะ
สีขาวในช่วง <laughs> ช่วงท้ายนี่แผ่วหน่อยนะครับแต้มก็เลยสูสี
แล้วเอเจล่ะ
เอเจหล่อเหมือนกันเขาหน้าเหมือนกันเลย
เขาเป็นแฝด
ยิงไหมยิงไหม เข้าเองนะครับ
หมอยิ้มให้กล้องหน่อยหมอ
แล้วตรงนี้ไม่ได้เอาละเก็บ rebound ไปได้ครับ โยโอโอขึ้นเอาวางตรงนี้ ไม่ได้ ปล่อยเล่นต่อนะครับลุยไป
ได้อยู่ได้อยู่พี่ปุ๊กไป
เข้าในสวยมากโล่งๆ
สวย
นิดเดียวครับ ยังสูสีอยู่นะครับแต้มในตอนนี้ ครึ่งหลังดูเปลี่ยนตัวกันเยอะนะครับกายที่เห็นเล่นในทีแรกเนี่ยเบอร์ห้าสิบห้ายังไม่มานะครับ
พี่ลุกพี่ลุกใจเย็นพี่ลุกถือบอลไปก่อนกล้องจับอยู่รอๆ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งชูดกล้องจับอยู่รอๆพี่ลุก
เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นอุบายเหรอ
หมอยิ้มหน่อยทีนึง
โล่งแล้วเข้าในมาเองถึงหัวสบายสบายไอ้ยาวไม่ลงอีกทีหนึ่ง เอฟซี
ตอนนี้คนควรยิ้มที่สุดคือนีโอค่ะนีโอน่าเครียดสุดเลยค่ะ
เฮ้ยทำได้
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าโล่งมากครับ
ใช้สามแต้ม
โล่งมากแต่ยิงไม่โดนเลยเลยซ้ำยังได้อยู่
ได้อยู่ไหมออกแล้ว
เป็นบอลสีดำนะครับ
บอลสีดำ บอลสีดำนะ
บอลมันสีบอลมันสีแดงไม่ใช่เหรอคะ
บอลเสื้อดำก็ได้เอา
อ๋อบอลเสื้อดำโอเคค่ะ
ชึบยังไง
กวินไปเองครับกวินถอยยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้
เปิดมานี่เพิ่งจะยิงเราไปลูกเดียวนะครับ
เอเจเอเจใจเย็นเอเจ เอเจโคตรเท่
ชมชมให้เหลิงเหรอ
เอเจสามแต้มชุดเลยชุดชุดชุดเลย
ค่อยๆไปครับเจเจ
พี่ลูกกล้องจับอยู่พี่ลูกจะให้ชุด
อืมโดนปัดออกนะครับสิบเอ็ดไตเติลนะครับปัดออกไป
โดนปัดไปนะคะ
ไม่ฟาวครับบอลส่งเข้าครับ กติกาบาสแบบนี้เนี่ยคือบอลออกเนี่ยเวลาเดินต่อนะครับ เวลามันไม่หยุดให้เหมือนในที่เราดูกันใน เอ็น บี เอ นะครับดังนั้นเวลาจะหมดเร็วนะครับ
ไปเพื่อน สวย โอ้โหนี่
โอ้
กัปตันกัปตัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
นอกจากลูกบอลลูกบาสที่นีโอส่งให้จะสวยเหมือนพี่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า
อันนี้เคลียร์ประเด็นแรกก่อนคุณฟ้าสุดเลย
เอาให้สุดเอาให้สุดปอฟังอยู่
ใช่ไหมฮะ
ไปครับเจเจ
หลุยชุดชุดหลุยชุด
ลงแล้วสามคะแนนเฮ้ยโอ้โหสั้นไปลง
หมอ
เรียนเก่งได้เป็นหมอทำอะไรหนอได้เป็นแฟนเธอ
อ่า หนีไป
รอก่อนรอก่อนเอเจรอก่อนรอก่อนรอทีมมาครบก่อน
หนีไปไกลแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเก้าคะแนนนะครับ ยิงไกลเอาคืน
นี่
ไม่ลงไปแล้ว
เออ
จังหวะนี้
เอ๊ะโยโยถึงห่วง โอ้แล้วโล่งๆไม่ลงแบบนี้เนี่ยโดนสวนมาจะเป็นเรื่องนะครับแหวกไปเองแล้วฟาว
เจเจได้เจเจ
โลโก้สองลูกนะครับ
เพื่อนเพื่อนนีโอใจเย็นเพื่อนทำได้